ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนออกมาประกาศย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ายูเครนนั้นจะไม่ยอมยกดินแดนทางตะวันออกให้กับรัสเซียเพื่อนำไปสู่การยุติสงครามอย่างแน่นอนค่ะส่วนทางด้านของรัสเซียออกมาเปิดเผยว่าการเจรจาระหว่างตัวแทนระดับสูงนั้นจะยังคงเดินหน้าต่อไปแต่ตอนนี้ที่การเจรจาสันติภาพไม่ประสบความสำเร็จนั่นก็เพราะว่าฝ่ายของยูเครนมักจะเปลี่ยนจุดยืนและก็แนวโน้มของกระบวนการการเจรจาซึ่งทางเดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบเครมลินค่ะได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการเจรจาสันติภาพระหว่างตัวแทนของรัสเซียและยูเครนซึ่งนอกจากนี้เขายังเปิดเผยได้ว่ายังมีเวลาสำหรับประเทศที่ไม่เป็นมิตรในการเปลี่ยนไปชำระค่าน้ำมันเป็นสกุลเงินรูเบิลแต่ไม่ได้มีการระบุว่ามีกี่ประเทศที่ตกลงจะทำเช่นนั้น ส่วนทางโฆษกกระทรวงกลาโหมของรัสเซียอีกอร์ โคนาเชนคอฟเปิดเผยว่าหน่วยป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียยิงเครื่องบินขนส่งทางการทหารที่ลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์จากประเทศตะวันตกมามอบให้กับยูเครนตกใกล้กับเมืองโอเดสซา ส่วนทางสำนักข่าวอัลจาซีราเปิดเผยว่าประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนได้กล่าวกับ CNN ว่ายูเครนนั้นจะไม่ยอมยกดินแดนในภาคตะวันออกของประเทศให้กับรัสเซียเพื่อยุติสงครามและกำลังเตรียมพร้อมกับการเผชิญการโจมตีขนาดใหญ่ทางด้านตะวันออกของประเทศตามที่คาดการเอาไว้พร้อมระบุได้ว่าการต่อสู้เพื่อภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกสามารถกำหนดผลลัพธ์ของสงครามได้อย่างเบ็ดเสร็จเนื่องจากว่ารัสเซียอาจจะพยายามยึดกรุงเคียฟอีกครั้งหากว่าสามารถยึดภูมิภาคดอนบาสเอาไว้ได้ นอกจากนี้เซเลนสกี้ค่ะยังเรียกร้องให้ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐไปดูสถานการณ์ในยูเครนด้วยตัวเองแม้ว่าก่อนหน้านี้มีรายงานว่าสหรัฐนั้นกำลังคัดเลือกตัวแทนระดับสูงไปเยือนยูเครนซึ่งก็อาจจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมหรือรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ นอกจากนี้มีรายงานด้วยว่าประธานาธิบดีของยูเครนได้มีการหารือกับผู้อำนวยการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF เพื่อขอรับการสนับสนุนในการฟื้นฟูประเทศหลังการสู้รบแล้วก็รักษาเสถียรภาพทางด้านการเงิน โดยทางผู้อำนวยการ IMF ค่ะได้แสดงความขอบคุณต่อผู้นำยูเครนผ่านทาง Twitter พร้อมระบุได้ว่ายูเครนจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนเพื่อวางรากฐานในการฟื้นฟูประเทศให้กลับมามีศักยภาพเพื่อนำไปสู่การแข่งขันอีกครั้งได้ ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีของยูเครนนายเดนิส ชมายฮาวได้เปิดเผยว่าทหารยูเครนในเมืองมาริอูโปยังคงต่อสู้เพื่อปกป้องเมืองและยังคงควบคุมพื้นที่บางส่วนของเมืองเอาไว้ได้ท่ามกลางรายงานข่าวว่ารัสเซียนั้นเตรียมควบคุมเส้นทางเข้าเมืองมาริอูโปอย่างเข้มงวดในวันนี้ พร้อมกับมีรายงานว่ามีการยิงปืนใหญ่และการโจมตีทางอากาศในหลายเมืองทั่วยูเครนรวมไปถึงกรุงเคียฟ โดยทางการของยูเครนค่ะได้เตือนให้ประชาชนคอยฟังเสียงเตือนภัยจากการโจมตีทางด้านอากาศ ส่วนทางกองทัพของสหรัฐมีการเผยแพร่ภาพทหารที่ฐานทัพอากาศโดเวอร์ รัฐเดลาแวร์ที่กำลังมีการจัดเตรียมบรรจุลูกกระสุนอาวุธและเครื่องมืออื่นๆเพื่อเตรียมจัดส่งไปให้กับยูเครน การเตรียมพร้อมมีขึ้น 2 วันก่อนที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐประกาศความช่วยเหลือทางด้านการทหารให้กับยูเครนเพิ่มเติมมูลค่าประมาณ 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 26,000 ล้านบาท และทำเนียบขาวเพิ่งประกาศจะขยายขอบเขตระบบการจัดส่งความช่วยเหลือทางทหารให้กับยูเครนรวมทั้งปืนใหญ่ ก่อนรัสเซียจะเปิดปฏิบัติการทางทหารในดินแดนภาคตะวันออกของยูเครนตามที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้ ขณะเดียวกันค่ะนักวิเคราะห์การเมืองในกรุงคาบูของอัฟกานิสถานนายอาบูดุลจาบา อักบารีได้ให้สัมภาษณ์กับทาง CCTV ของจีนว่าเขาวิตกว่าการกระทำของสหรัฐนั้นจะสร้างความเจ็บปวดอย่างสาหัสให้กับยูเครนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับเดียวกันกับที่สหรัฐอเมริกาทำไว้ในอัฟกานิสถานเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา นอกจากนี้เขายังเปิดเผยด้วยว่าสหรัฐนั้นส่งอาวุธหนักไปช่วยยูเครนจะเป็นการทำลายยูเครนพร้อมกับการยกตัวอย่างอัฟกานิสถานในปัจจุบันหลังจากที่สหรัฐยึดอัฟกานิสถานกว่า 20 ปีและนอกจากนี้สหรัฐและชาติพันธมิตรยังบุกอิรักและซีเรียรวมไปถึงประเทศอื่นๆ การบุกของสหรัฐอเมริกานั้นทำให้ประเทศเหล่านี้ต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงตามมาและยังเป็นการทำลายโครงสร้างพื้นฐานจนย่อยยับจึงไม่สงสัยเลยว่าสหรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องในสงครามยูเครนได้อย่างไร โดยคำกล่าวของเขามีขึ้นหลังจากที่รัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐได้ให้คำมั่นว่าจะช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนค่ะ ส่วนทามิมซึ่งเป็นชาวกรุงคาบูอีกคนได้เปิดเผยว่าการส่งอาวุธให้กับยูเครนไม่เพียงแต่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกแต่ยังเป็นการทำลายยูเครนอีกด้วยเหมือนอย่างที่อัฟกานิสถานเคยได้รับมาแล้ว สงครามในอัฟกานิสถานยุติลงหลังจากที่สหรัฐและชาติพันธมิตรถอนกำลังทหารออกไปเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมปี 2021 ซึ่งสงครามดำเนินมากว่า 20 ปี ช่วงระหว่างนั้นทหารอเมริกัน เป็นสาเหตุให้พลเรือนอัฟกันเสียชีวิตมากกว่า 30,000 คน บาดเจ็บอีกกว่า 60,000 คน และกลายเป็นผู้อพยพไม่ต่ำกว่า 11 ล้านคนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ